តរដ្ឋជនពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយ และพระโยคาวจรทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาธรรมะนะครับเราก็มาคุยกันเรื่องธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนความจริงความรู้เรื่องธรรมะมีประโยชน์ต่หากว่าเราจะศึกษากันแต่เฉพาะสมถาวิปัสนาไม่รู้่ารมปลีกย่อย ผมก็คิดว่าความรู้จะแคบเกินไปการปฏิบัติจะละเอียดไม่พอสำหรับวันนี้ก็คงว่ากันถึงข้อที่สิบกอหมดที่สิบท่านเรียกว่าบุญญิิริยาวัตถุมีสิบอย่างในเรื่องนี้ผมชอบจริงๆพุยอยากจะพูดมานานแล้วเรื่องบุญกิริยาวัตถุสิบอย่าง เพราะว่าบรรดาท่านทั้งหลายท่ามาสกมาสิกาสิกาพิสุสมัมเนจะได้ทราบกันว่าอาการที่เป็นบุญมีอะไรบ้างคือที่พระพุทธเจ้าทนูป็มาวรวบไว้วสิบอย่างคําว่าบุญนี่แปลว่าความดีนะครับบุญนี่แปลว่าดีก็ได้บุญแปลว่าเย็นก็ได้ เพราะอาศัยที่เราทํำดีเราพูดดีเราคิดดีเราก็มีแต่ความเยือกเย็นมีรมใจเป็นสุขนี่เวลาใครก็ถามท่านแล้วก็บุญมันอยู่ที่ไหนไปหยิบตัวบุญมาดูสิเรื่องบุญ,เร,บญเรื่องบาปฉันไม่เชื่อเรื่องนี้ขอท่านนานหลายโปรดอธิบายเข้เข้าใจอย่าไปพูดแต่เพียงคาว่าบุญบุญอย่างเดียว บุญนี่มาจากประสามารีว่าปุญญงังหรือปุญญะฮะบุญนิกริยาแปลว่าอาการที่ทําให้เกิดเป็นความอาการที่ทําความดีมีสิบอย่างด้วยกันบาปนี่ครับเราไปชั่วเนี่ยครับถ้าวันไหนหยิบตัวบาปไม่ดูสิคุณก็ไม่ต้องทาอะไรชกหน้าคนพูดปังเขาเลยไปชกกันแล้วเขาก็ชกคุณมากบอกเนี่ยอยกโกรธกันนะ บาปมันไปยังไงก็ถามบบนไปยังไงยกมือไหว้ด้วยความอ่อนน้อมคนผู้ถูกไหว้ก็ยินดียิ้มแย้มแจ่มจใสนี่ผมพูดในฟังนี่ไปล่อเขาจริงๆนะเป็นพระเป็นเจ้าระสวยเนะี่ยเป็นนั้นว่ากิริยาที่เป็นบญมีสิบอย่างคือหนึ่งทานนำไม่บนสำเร็จในการบริจาคทานการให้ทานเป็นความดีส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยให้ได้ความรัก คือบุคคลผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้รับทั้งนี้เว้นไว้แต่คนที่มีความอากตังอยู่ไม่รู้คุณคนซึ่งเป็นเผ่าพันธ์เทวทัตเท่านั้นแหละที่จะไม่รักคนให้สองศีลไม่บุญสําเร็จในการรักษาศีลศีลแปลว่าปกติเนี่ยผมยมังอธิบายก่อนดีกว่านี่เป็นว่าให้ทานก็เป็นบุญนะครับ 2. องรักษาสิงก็บ็ญบุญสาภาวนาใหม่บุญสมเร็จการเจริญภาวนา 4. อัิจจายะใหม่บุญสมเด็จการประพฤติถ่อมตนแก่ผูยย้ใหญ่ 5. ้าวยาวะจจใหม่บุญสมเร็จการขวนขวายในกิจการที่ชอบ 6. ปัตตานมโมทนาใหม่อา้าวขอโทษห ปิทานาหม่บุญสำเร็จการให้ส่วนบุญเจ็ดปัตตานโมธนาใม่บุญสำเร็จการโมทนาส่วนบุญแปดธรรมสนวนธรรมสนวน์ใหม่บุญสำเร็จการฟังธรรมเก้าธรรมทศนาไหม่บุญสำเร็จการสแสดงธรรมสิบทิฏฐุชุกกรรมการทำความเห็นให้ตรง นี่เป็นอันว่ากิริยาที่จะเป็นบุญเป็นปัจจัยเกิดความสุขมีสิบอย่างผมก็จะขอทิ้มายแต่เพียงย่อๆเพราะว่าความรู้ประเภทนี้เป็นของไม่ยากข้อที่หนึ่งท่านบวาทานนำใหม่บุญสำเดติการบริจาคทานก็ขอพูดง่ายๆว่าทานเป็นปัจจัยของความรักเหมือนเราก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าเรามีความฝึกเครืองขายแคลนด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งถ้ามีคนเขามาให้เราเราก็รักเพราะมันสร้างความสุขแม้แต่ไม่มากก็อย่างน้อยการให้ทานนี่มันมีสองอย่างเนครับการให้ทานด้วยวัตถุนะเป็นการให้สําเร็จด้วยความดีคือตามความประสงค์จัดว่าเป็นบุญมีความ มีเป็นบุญสูงนะครับที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอะไรล่ะทานนางสกโสทานนางการให้ทานเป็นบันไดไปสู่สวรรค์คำว่าสวรรค์คือแดนของความสุขก่อนที่เราจะเป็นสวรรค์อย่างเทวดาเราก็ไปสวรรค์อย่างมนุษย์ แล้วคนที่มีการจะให้ทานได้เพราะอาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสารเราจะให้ทานได้ด้วยเหตุสองประการฉะนั้นคนที่มีใจพอใจในการให้ทานเป็นคนที่มีอารมณ์แจ่มใสมีอารมณ์ชื่นบานมีจิตใจประกอบด้วยความสุขอันนี้แบ่การของบุคคลที่ให้ทานเพราะอาศัยเมตตากรุณราทั้งสองอย่าง เมื่อจิตใจของเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารความกลุ่มในจิตมันก็ไม่มีคิดแต่จะให้เขามีความสุขเมื่อจิตใจของเรามันมีเมตตากรุณาหน้าบึง้งหน้างอหน้าเบี้ยวหน้าบูดไม่มีไปที่ไหนก็เป็นควรเป็นที่รักของบุคคลทินท้งนั้นไม่ว่าที่ไหนก็ควรรับเอากันในชาติปัจจุบันนี้เห็นๆนะฮะ นั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งทานนาำใหม่นี่ดีทําให้มีความสุขแต่ว่าให้พอสมควรนะอย่าให้เกินพอดีใหญ่ถึงกับเบียดเบียนตัวเองพระพุทธเจ้าไม่ทรงส่งเสริมการให้ถึงกับเบียดเบียนตัวเองเราเองก็ไม่มีจะก,กินคืนให้เข้าไปเราหิวมันจะเกิดความกลุ้ม ควจะแบ่งปันกันตามสมควรแต่สมมติว่าเราไม่มีวัตถุจะให้แต่ว่าเขาสามารถจะให้้วยแรงงานถ้าเป็นประโยชน์กับเขาแล้วก็ช่วยเขาทำกิจการงานนี่มันก็ใช้ได้ถ้าวเช่นั้นก็ให้ด้วยปัญญาเราไม่มีแต่ชี้ทางบอกมาบ,บ้านโน้นเนี่ยถ้ามีนะบางทีเขาจะให้อย่างนี้ก็เป็นการให้แต่การให้สามรายการนี้ให้ ไม่ดีจริงๆครับแต่ถ้าว่ายังมีทานอีกทานหนึ่งเป็นทานที่มีกำลังสูงมากนั่นก็คืออภัยทานอภัยทานการให้อภัยคือไม่โกรธตอบไม่คิดประทุษร้ายใจเป็นสุขมากตัวนี้เมตตากรุณาสูงมากถ้ากำลังใจงท่านนั้นหลายให้อภัยทานเป็นปกติผมขอพยากรณ์ได้ ว่าท่านจะเป็นพระรหันได้ไม่เกินเจ็ดปีทุกท่านนะผู้หญิงผู้ชายคราวาสพระเนรเหมือนกันถ้าจิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยัยทานผมรับรองกล้ายืนยันถึงแม้ว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็ตามผมขอยืนยันว่าทุกท่านจะเป็นพรหันได้ภายในไม่เกินเจ็ดปีแต่เวลาที่ให้อพยทานนะั้นจะให้จิตเป็นคุนนะ ให้มันใสอยู่เสมอขึ้นชื่อว่าความโกรธไม่มีในเราเพราะจิตให้อภัยอยู่เป็นปกติไม่ใช่โกรธแล้วมันนั่งให้ใหม่ๆมันก็ต้องโกรธซะก่อนแล้วก็นั่งให้ให้อภัยมันจนกระทั่งไม่มีความรู้สึกโกรธไม่โกรธตัวน,นี้ไปอนาคาม,มีแล้วนะครับถ้าลงไม่โกรธไปอนาคาม,มีอราหาันจะไปไหน สำหรับศีรษใหม่บนสมเร็จการรักษาศีลพระพุทธเจ้ากล่าวว่าศีเลนสุขติงยันติศีลเป็นปัจจัยเกิดความสุขศีเลนภโกคะสมทาคนมีศีลบริส,สุทธิ์ใช้ทรัพย์ไม่เปลืองศีเลนนิพุติงยันติศีลเป็นจุดดับแห่งความทุกข์นี่ผมจะไม่อธิบายแค่นี้สงศีลอย่างติเขาว่า สีเล่จะสุกะติงยันติเรามีศีลนี่เราไม่คิดจะฆ่าใครเราไม่คิดจะรักขโมยใครเราไม่คิดจะแย่งความรักของใครเราไม่คิดจะโกหกใครเราไม่คิดจะกินเหล้ามาสุราถ้าลงไม่คิดมันก็ไม่ทำถ้าไม่ทำอย่างนี้ดูที่มันจะเลวมันจะชั่วเราก็มีความสุขเราก็เป็นคนไม่มีศัตรู ในเมื่อไม่คิดจะฆ่าเขาก็ไม่เปลืองเรื่องการแสวงหาอันตรายไม่คิดจะรักจะขโมยเขาเราก็มีความสุขเพราะอะไรถ้าไม่มีใครเกรเกลียดไม่ยื้อแย่งความรักเขาก็ไม่มีคนเกลียดมันก็สบายไม่พูดปวดคนก็ชอบฟังไม่กินเหล้ามันก็ไม่บาข้อหมดเรื่องเอาง่าย ชาตินี้มันสบายชาตินามก็สบายท่านี้ข้อดีสามภาวนาใหม่บนสมเด็จการเจริญภาวนาอย่างที่แนะนำให้ท่านันหลายเจริญสมถะกรรมฐานวิปสนากรรมฐานดับนิวรณ์ห้าสำหรับสมถะคือหนึ่งไม่ติดอยู่ในรูปสวยไม่ติดในเสียงเพราะไม่ติดในกลิ่นหอม ไม่ติดในรสอร่อยไม่ติดในสัมผัสจิตไม่หมกมุ่นในกามารมณ์อารมณ์มันก็มันสุขใจมันว่างไม่มีอะไรไม่มีอะไรมากวนใจอย่างนี้ก็ไม่ใช่ภาวนาน้อยไม่ใช่ภาวนาใหญ่นะแล้วก็ติดอยู่จิตไม่โกรธไม่โกรธไม่พยาบาทใครใจสบายๆมีแต่ความรักความเมตตา แล้วก็อารมณ์ไม่ไม่มีความซึมไม่มีความง่วงมีแต่ความเฉลียวฉลาดจิตใจไม่ฟุ้งซ่านไม่สอดสายไปสู่ในอารมณ์ของความชั่วจิตใจตั้งอยู่ในด้านของความดีทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแล้วก็มีอะไรอีกละ่ะเดี๋ยวผมก,ก็ลืมสิแล้วสินะพูดมาพูดไปเอเอ,เ,อ,เ,อเดี๋ยวไม่จะลืม แล้วก็จิตไม่หลงผิดคือไม่สงสัยมีปัญญาพิจารณาในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านไม่ตั้งใจให้เชื่อเลยถ้าใช้ใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนก่อนที่จะเชื่อท่านก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าสอนจริงไหมดีจริงไหม ถ้าทุกอย่างเรากระทบกระทั่งในสิ่งที่ท่านสนับสนุนเราจะมีความสุขไหมถ้าเราคิดว่าเรามีความสุขชาวบ้านเขาก็มีความสุขถ้าเราทํากับเขาแล้วก็ทําตามนั้นสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามเราไม่ทำเราคิดว่าที่ท่านห้ามนะ่ะถ้าใครก็มาทํากับเราอย่างนี้เราชอบไหมเราไม่ชอบเมื่อเราไม่ชอบเราก็ไม่ทํากับคนอื่นนี่มันก็มีความสุขอย่างนี้เรียกว่าภาวนาเล็ก ถ้าภาวนาใหญ่แล้วก็ไปดูสังโยชนิสิก,กายาทิฏฐิที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงไหมวิจิกิจฉาเรคาคำสอนพระพุทธเจ้าเน,นี่ยควรจะสงสัยหรือเปล่าใช้ปัญญาพิจารณาศีลปตะปรามาตแม้ศีลนี่ดีจริงๆนะแล้วว่าอย่างนั้นรักษาศีลให้บริสุทธิ การมาฉันทะตัดกามมาฉันให้พ้นไปแล้วหมดทุกข์ไม่ต้องห่วงผัวห่วงเมียห่วงลูกห่วงหลานห่วงญาติกานาดิเกยกหยอดทิ้งไปแล้วแต่เราแต่เพีดเดียวร่างกายเราก็ไม่ห่วงอ่ากามาฉันทะนะแล้วก็พยายุะปฏิฆะการกระทบใจไม่ถูกใจคำว่าไม่ถูกใจไม่มี ใครก็ทําอะไรดีทําก็ทำอะไรชั่วถือว่าเป็นเรื่องของเขาเราจิตเป็นสุขไม่ติดในรูปประชานและรูปประชานเราใช้รูปประชานและรูปประชานเป็นเครื่องมือขับประหัตประหารกิเลสไม่จะติดอยู่แค่นั้นไม่ถือตัวคิดว่าเราดีกว่าเขาเราเลวกว่าเขาเราเสมอเขาแล้วก็อารมณ์ไม่พงสัน้นจิตใจมีอารมณ์สบายปลอดโปร่งหวงังพะนิพพาน์เป็นอารมณ์ ไม่มีชั้นทะกับราคะติดเในโลกนี้พรมโลกเทวโลก,โลกจิตมุ่งพนิพันธ์ใจสบายเมีารม์เป็นสุขอย่างนี้เรียกภาวนาใหญ่เป็นอาราหารันติกคัรสี่อาปจายดั้ใหม่บุญสมเด็จการถ่อมตน,น,มมมนมต่อท่านผู้ใหญ่อาปจายดั้มใหมนี่หมายความแสดงความเคารพต่อท่านผู้ใหญ่ คำว่าผู้ใหญ่คือหนึ่งวายวุยวธโธท,ท่านผู้ที่มีอายุสูงกว่าเราสองชาติวุฒโธท่านที่มีตระกูลสูงกว่าอย่างมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์บางทีท่านใหญ่าอายุน้อยกว่าเราแต่ว่าท่านเป็นผู้มีบุญหนักเป็นผู้เป็นประมุขของชาติ เป็นผู้ทรงเคราะห์รักคนทั้งชาติเหมือนบทของท่านมีแต่ความเมตตาปราณีทรงอยู่ในขงคณงามความดีในความเป็นกษัตริย์นี่เราทำตัวถึงแม้เราจะแก่กว่าเราก็ให้ความเคารพอย่างคนที่เขาแสดงความเคารพก็จะอยู่หัวพระราชน,นีชาดีวุฑโธนะคุณวุฑโทคุณวุฑโทคนที่มีคุณธรรมความดีเกินกว่าเราใช่ไหม มีชาติวุทธโทคุณพุทโทท้าไรเป็นใหญ่โดยคุณเป็นใหญ่โดยชาติแต่คุณเป็นใหญ่โดยความรู้เขามีความรู้ดีกว่าเราหมายความแม้แต่คนนั้นเขาจะมีเป็นเด็กกว่าเราก็ตามแต่ว่าเขามีวิชาความรู้สอนให้เราเป็นคนฉลาดนี่เราก็ยอมอ่อนน้อมอักิริยาที่อ่อนน้อมเนี่ยมันเป็นมหาเสน่ห์ ท่านง่ายๆลองดูกอนได้ใครไปใครมาแล้วก็พูดเดสัมโมนิยกถาทอมตนยกมือไหว้มีจริยาอ่อนน้อมนอบน้อมทำความเคารพไม่เตะท่าไม่เบ่งไม่ทำตัวให้เกินพอดีอย่างนี้ย่อมเป็นที่รักของคนทุกคนให้ความดีที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความสุขผมบอกแล้วว่าบุญแปลว่าความสุข อย่าไปที่ไหนก็ตามไม่มีใครสังเกียตมีแต่คนรักการอ่อนน้อมนี่การทอมตนนะครับทนทอมตนอย่ายกตนเหนือท่านอย่าข่มขูท่านาเราเป็นผดดู้ดีผู้วิเศษทอมตนไม่เสมอเสมอจะไปไหนไม่อดข้าวตายไปไหนไม่ปราศจากที่พักห้าวยาวัจไหมับุญคือความสุข ที่สำเร็จด้วยการช่วยข้นขวายในกิการที่ชอบนี่หมายความว่าคนบ้านใกล้เลือนเคียงเนี่ยเขาขาดกําลังแรงงานที่เราไม่เกินวิสัยเราจะช่วยเขาได้แล้วก็ช่วยเขาทาเขาก็เป็นที่รักของเขาด้วรายการที่สองใครเขาจะสร้างความดีในการบำเพ็ญกุศลใ,ใดๆแล้วก็ช่วยในการคุ้นขวาย ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาคือพระพุทธเจ้าของเราสมัยที่เป็นมหาทุกวัตะทัางก็จนแสนจนเป็นทาสรับใช้เขาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงัติพระนามว่าพระปฐมมุตระเทศว่าคนที่ท่ดกระถินข้างเดียวปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ ปรารถนาไประกาศสาวกเมืองขวาเมืองซ้ายก็ได้ปรารถนาจะเป็นพระอรหันต์ก็ได้เพื่อสเร็จในการช่วยเหลือในการประกอบบุญกุศลท่านก็มาบอกนายบอกนายแล้วนายก็ทำนายมอบภารากิจในการจัดการให้แก่ท่านท่านทำแล้วเข้าไปปรารถนากอง์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ว่าขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยผมได้สำเร็จพระสัมมาสัมพุทธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในนาคตการองค์สมเด็จพระวิชิตามานพระองค์นั้นก็ทรงพยากรว่านับแต่นี้ไปอีกเก้าสิเอกกับท่านจะเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณะโคดมนี่ความจริงบุญอัปัจจายะนใหม่น่บุญใหญ่ขนาดนี้ในคนจะท แทนที่จะเห็นเขาทำอะไรดูเฉยเฉยทไมไม่มีการสมควรหกปฏิทานใหม่บญสำเร็จโดยการให้ส่วนบุญการอุทิศส่วนกวุศลน,นี่เป็นของดีเป็นการแสดงเมตตาจิตอย่างเราทำความดีอะไรมาแล้วก็แบ่งปันความดีกับเขาอุทิศส่วนกวุศลน,นี่ผมขอพูดเป็นสองอย่างนะครับอย่างที่เราเจริญภาวานานคนดี สร้างความดีคนดีอุทิศสงสนรให้แก่คนที่ตายไปแล้วเขาได้โมทนาเขามีความสุขถ้าเขามีความสุขเขาก็มีความรักเราในบุญสำรดจในการให้ส่วนบุญนี่ก็หมายความสิ่งใดไอ้บุญนี้แปลว่าความสุขอะไรที่มันเป็นปัจจัยให้หรือเรามีความสุขในฐานะที่เป็นวัตถุเราก็เจือจุนแก่บุคคลอื่นให้เขามีความสุขคล้ายคลึงกับเรา มันก็ที่พระพูดนี่มันจะไปชนกทานอมัยมันก็มันก็ชนได้นี่สมมติว่าเรามีข้าวกินคนอื่นเขาไม่มีกินเขาอดกับตายเราก็ปันความสุขทนนี้ให้แก่เขาใช่ไหมแต่ว่าความจริงมันก็ไม่กรงนักนะนี่เดินบอกเป็นปัตตาโนโมทนามัยนะาว่าทานอมัยอ่าปัต ปฏิทานทำไมบุญสมเด็จการให้ส่วนบุญเนี่ยไอ้ส่วนใดที่มันเป็นความสุขเราก็ให้ส่วนนั้นกับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้การแผ่กุศลอุทิศส่วนกุศลอุทิศส่วนกุศลน,นี่ไม่ต้องไปให้ครึ่งหนึ่งนะครับให้มันมันหมดเอะไม่มันไม่หมดหรอกการอุทิศส่วนกุศลน,นี่เป็นปัจจัยของความดีผีเขาจะได้หรือไม่ได้มันไม่แน่ แต่เราผู้ให้เป็นผู้ได้นั่นหมายถึงว่าจิตเรามีประกอบด้วยความเมตตาบาณีแม้แต่ผีเราไม่เห็นตัวอะไรยัให้นี่ยแสดงว่าจิตของเรามันดีมากอารมณ์ดีมีความสุขมีเมตตากรุณาสูงความสุขมันก็เกิดเจ็ดปัตตานุโมทนาใหม่บุญสมเด็จการอนุโมทนาส่วนบุญนี่หมายความความดีใดที่ใครเขาทำแล้ว เราก็พรอยินดีกับความดีที่เขาทานั้นไม่ใช่ว่าใครก็ทําอะไรก็สาธุสาธุไอสาธุเฉยเฉยนี่ไม่ได้มีประโยชน์เลยมันต้องมองลงไปว่าความดีที่เขาทานั้นมันมีผลให้ผลเป็นความดีเพียงใดแล้วเราก็ตั้งอกตั้งใจจะพยายามทําความดีอนุโมทนาพรอยินดีอนุโมทนาเนี่ย ยินดีในความดีที่เขาทำอันนี้ก็เป็นความดีส่วนหนึ่งน้อมใจของเราเข้าหาเรื่องความดีเมื่อมีความยินดีในความดีที่เขาทำแล้วเราก็พยายามทำบ้างความดีนั้นมันจะได้เข้าถึงเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นนี่มันเป็นบุญอย่างหนึ่งคือเป็นความสุขอย่างหนึ่งแปดธรมรมะสวนาใหม่ธรมรมะสวนาใหม่ บสุสำหรับการฟังธรรมการฟังธรรมอย่างที่พวกเราฟังกันวันละสี่ครั้งเทปบันทึกเสียงมีฟังไว้ทุกวันเมื่อยามว่างฟังไว้เรื่อยๆจิตมันก็จะกัดกินบนุญปฏิญาณนิดๆนิดๆอย่างชนิดไม่รู้ตัวในที่สุดผลจากความการฟังธรรมจะทำลายกิเลสเพราะขนาดใดที่จิตมีความประสงค์อยู่ในธรรมฟังอยู่ในธรรม เวลานั้นจิตย่อมว่างจากกิเลสเพราะว่าไม่มีธรรมะส่วนใดที่สร้างกิเลสเป็นธรรมะที่สร้างทำลายกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสบ่อยๆคือจิตมันไม่คบกิเลสบ่อยๆน่ะนะเข้ากิเลสก็เลยไม่คบกับจิตในที่สุดจิตเราก็ไม่มีกิเลสจะมารบกวนถ้าบอกการฟังธรรมไม่เกิดปัญญาเนี่ยผมไม่เอาอะนะก็ว,ว่างจากกิเลสเก้า ธรรมเทศนาใหมา่ดุลสุริการแสดงธรรมที่พร,ระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพพทานนางธรรมทานัางชินาติการให้ทำเป็นทานย่อมชนะทานทั้งปวงอย่างนี้ก็หมายความว่าถ้าเรารู้จักธรรมะกบคนที่จะสร้างความสุขให้กับใจิตใจเขาบคุคลเราก็ให้โดยไม่คิดเงินไม่คิดทองไม่คิดสินจ้างแรงวัน หนังสือที่สร้างความสุขในด้านธรรมเอาหนังสือไปแจกเขาก็จัดว่าเป็นธรรมทานเสียงที่ประกอบไได้วยธรรมเอาเสียงไปแจกเขาให้เขาเข้ามีความเข้าใจการให้แบบนี้ท่านทั้งหลายมันเป็นการให้ที่เป็นกําลังสนใจสูงสดุดทําบุคคลนั้นให้เป็นคนดีจิตปราศจากกิเลสกิริน้อยดันน้อย เมื่อจิตเขาว่างกิเลสมากเท่าไรเราก็พลอยมีความสุขมากเท่านั้นทา้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างไม่พูดกันในด้านความชั่วต่างคนต่างไม่คิดใงด้านความชั่วพูดแต่ความดีคิดถึงความดีนี่ธรรมเทศนาใหม่ให้ผลดีมากลงเราจะแสดงทำกับเขาเรามันต้องแสดงกับเราก่อนเราจะสอนเขาเราก็สอนเราก่อน เราจะทำลายกิเลสเขาเราก็ทำลายกิเลสล้วก่อนเราก็ไปอารหันง,ง่ายๆครับไม่ลามันน้อยเนี่ยสิบพิพถุชุก,กรรมทำความเห็นให้ตรงอันนี้ก็ได้แก่สัมมาทิฏฐิโน่นเนี่ยตัวนี้ไปจับเอาสังโยชน์สิบเลยไม่ต้องทิมบายกันนะมัง้ง พิจรารณากันตัวเดียวว่าร่างกายคือขันห้ามันเป็นธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟประกอบได้ากาศสะทาุวิญญาณธาตุมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราเกาะมันที่มันเกิดมันได้เพราะอาศัยตัญหาเป็นปัจจัยปัญหาตัาตัญหา,หาทําให้เรามีทุกข์พราม,มีร่างกาย ชาตินี้ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายสำหรับ,บเราขึ้นชืวาร่างกายที่แป็น,นิจจงหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายที่เป็นทุกขงังเต็ไมไปด้วยความทุกข์ร่างกายที่เปรน,นาตาว่าไม่ฟังเชื่อไม่ได้เลี้ยงไม่อยู่เราขอน้อมรับพระธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระบรมครูว่าไม่ขอมีกายต่อไปจิตใจเราตั้งใจเพื่อผลิพัน แารทำเจริยาทั้งสามรายการคือโลภะความโลภตัดด้วยการให้ทานโทสะความโกรธตัดด้วยพรมิหารสี่โมหะความหลงตัดไปด้วยปัญญาดีทูแจ้งเห็นจริงอรบันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเวลามองดูหมดเสร็จแล้ววันนี้ขอจบขอความสุขสวัสดิพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ย้งมีแด่บรรดาตนพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี